น้ำมันหอมระเหยของไม้กฤษณาเนี่ยลิตรละ 300,000 บาท ผมอยากถามท่านผู้ชมว่าเนี่ยท่านคิดว่าจะได้ถึงครึ่งลิตรไหมอย่างน้อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าได้ครึ่งลิตรก็คือ 150,000แต่ถ้ายังไม่ได้ครึ่งลิตรถ้ามันได้แค่3ขีด3ขีดก็คือ100,000ถามว่าต้นไม้ต้นละแสนขายไหม หงมู่นะฮะแล้วก็ทั้งทองดีก้าวหน้าการเกษตรอาจารย์ ทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับเราจะบุกนะเราจะทำตลาดตัวนี้ก็คือว่าอยากจะส่งเสริมให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยและก็สปป.ลาวด้วย ที่ปลูกไม้กฤษณามาแล้วทำให้มันเป็นเงินไม่ได้ ทำยังไงจะให้เป็นเงินเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมดูเนี่ยต้นเดียวนะอันนี้คือต้นเดียวนะ เนี่ยผมต้องตัดครึ่งเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นต่อไม่ได้มัน6 เมตร แล้วบอกเลยว่าต้นนี้นะสองอันเนี้ย น้ำหนักนี่ผมไม่น่าจะต่ำกว่า20 โลว่า20 โลไม่ได้มั้งเนี่ย3-40 โลคือหนักจริงๆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับเขาไม่ได้คิดจะมาชั่งน้ำหนักแบบนี้นะ ถ้าคุณไปกันเป็นน้ำมันไม้กฤษณารู้ไหมว่าน้ำมันหอมระเหยของไม้กฤษณาเนี่ยลิตรละ 300,000 บาท ลิตรละ 300,000 บาทผมอยากถามท่านผู้ชมว่าเนี่ยท่านคิดว่าจะได้ถึงครึ่งลิตรไหมน่าลุ้นนะครับ อย่างน้อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าได้ครึ่งลิตรก็คือ 150,000แต่ถ้ายังไม่ได้ครึ่งลิตร ถ้ามันได้แค่3ขีด3ขีดก็คือ100,000ถามว่าต้นไม้ต้นละแสนขายไหม ต้นไม้ต้นละแสนบาทขายไหม ขายตั้งแต่10,000แล้วครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในสวนต้นแค่นี้อย่างมากคุณก็ตัดทำฟืนตัดทำฟืนที่ผ่านมาในประเทศไทยรู้ไหมประเทศไทยปลูกมาไม่ต่ำกว่า500 ล้านต้น ตอนนี้เหลือแค่150 ล้านต้นเพราะอะไรครับ มันไม่รู้จะทำยังไงเจาะให้มันมีแก่นทั้งต้นแบบนี้มันทำไม่ได้นะครับที่ผ่านมาคือมันทำไม่ได้ทั้งไทยทั้งลาวด้วยแต่ไทยนี่ดีหน่อยทุนเยอะทุนเยอะก็คือตัดแล้วไปปลูกยางพาราตัดแล้วไปปลูกปาล์มน้ำมันตัดแล้วไปปลูกทุเรียนแต่ตอนนี้ถ้าคุณจะตัดทิ้งผมบอกนะครับคุณเอาเงินมหาศาลเนี่ย5-6 แสนบาทเนี่ยทิ้งนะนี่คือ600,000 บาทนะครับที่ส่งตลาดจีนตัวเนี้ยนะผมบอกไว้เลยตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้เพราะอะไรเพราะผมขอไว้นะครับเอาไว้ให้คนไทยกับคนลาวดูก่อนอย่าเพิ่งส่งไปจีนแต่ตัวที่ส่งไปจีนนะมันมีอยู่ในสวนนะฮะเยอะแยะเลยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 30,000 ต้นที่ทำไว้สำหรับส่ง ทำไว้เรียบร้อยครับเหมือนต้นเนี้ยแต่ว่าอยู่ในป่านะอยู่ในสวนหมายถึงใส่น้ำยาไว้2 ปีละไอ้ตัวนั้นคือแน่นอนว่าส่งไปจีนแน่นอนแต่สำหรับตัวนี้เอาไว้ให้อาจารย์ดูเราอยู่กับความจริงนะครับท่านผู้ชมถ้าต้นไม้ต้นหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยนี่คือต้นไม้ต้นหนึ่งท่านเราซื้อ ผมไม่รู้จะแปลไง พอดีวันนี้ล่ามไม่มานะฮะล่ามไม่มาล่ามมาไม่ทันนะฮะเพราะว่ารถติดมีงานบุญธาตุหลวงวันนี้อาจารย์ล่ามเรามาแล้วตอนนี้ถึงแยกดอนหนุนไม่ทัน
ใครไปแปลได้
ฮะ
ไก่สานิแปลได้
ไหนครับภาษาจีน
คำแพงค่ะคำแพงแปล
ไหน
ให้คำแพงแปล
มาเชิญครับเชิญไกด์ภาษาจีนมา เอาอันนี้คือไม้กฤษณาที่ว่าใส่น้ำยาตัวนี้แม่นบ่ ลองถามเราซื้อ
这就叫什么？
嗯，这是那个输液袋，
啊，是，
大树输液袋，
在是热带
对，
啊，就在这里面的
对，然后，
啊，没了
对，插进去，
แม่นละ
啊
ไม้กฤษณาเนาะอันนี้ใส่โดนไปได้จักปี
啊啊
这样，一个月开始见效，一个月开始见效，输液完成，6个月就
อ๋อ 一个月
6个月初步形成。
อ๋อหนึ่งเดือน
1 ปี6 เดือน
อ่าจะ
啊啊啊，
คือปีครึ่ง
อืม
啊啊，
คัน2ปีสิหลายกว่านี้บ่
一年就可以采收。
อ่าตำอีทันแล้วว่า1 เดือนหันแม่นจะเริ่มใส่แล้ว6 เดือนจะเห็นผลแล้ว1 ปีจะ เข้าแกนให้เห็นงามๆเลย
1ปีเขาแกนเห็นงามๆเลยแต่ว่ากติขายได้แท้นี่2ปียังสิได้หลายเนาะ
2年才可以达到 B2级国际等级。
โอ้2 ปีแม่นสามารถส่งออกขายได้
2ปี
那个2年，
2ปี เราอันสูตรนี่เอามาจากเมืองจีนมันบ่ขึ้นมาโดนปานใดสูตรน้ำยาตัวนี้นะมันบ่มาจากจีนเนาะมันบ่
发的B2级。
ถามเรานะ
啊，这是这条要在中国是吧？
这是在老挝，
啊，这不是这条
老挝，啊，这个袋子是中国生产，
อ๋อผลิตจากจีน
中国生产，啊。
ผลิตจากจีนเลยเนาะ ขึ้นลายจนว่า ผมล้น ขึ้นลาย
<laughs> ให้แปลว่า
ปันใดมันเชื่อ ทำยังไงถึงมันจะได้ผลนะคือไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ20 ปีกับผมนะครับ คือต้องใช้เวลานานมากแล้วต้องใช้ประสบการณ์ความตั้งใจมากๆแล้วก็ไปทดสอบครั้งแรกนะครับที่ผมมาดูงานกับท่านเหล่าซือเนาะครั้งแรกที่ผมมาดูงานเลย ผมเห็นแบบนี้ผมยังไม่เชื่อนะครับผมขอไปดูในแปลงสาธิตได้ไหมท่านพาผมไปดูผมไปแซ่นะฮะ
在老挝10 年了，今年第
ไอ้ 2 เดือนผ่านไปนี่ดำเป็นแถบ
今天今年
10 年，
เลยอาจารย์
是去年อ๋อ
在老挝10年了。
แล้วเราก็มาทดเราไม่ใช่ว่าไปดูของอาจารย์มาปุ๊บแล้วเรามาทำเลยนะไม่นะครับ เรามาซื้อสวนก่อน
อ่า
ซื้อสวนที่เขาปลูกไม้ตัวนี้มา16 ปี ซื้อสวนเมื่อเช้าเนี่ยครับสวนเมื่อเช้านี่คือเราซื้อแล้วนะครับเรียบร้อยก็คือว่าเราต้องการที่ทำเป็นแปลงสาธิตของหงมู่นะครับของหงมู่ ตอนนี้ทองดีมาก็บวกหงมู่บวกทองดีแล้วกัน
อ่า
ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับสิ่งที่มันได้นะครับกับเกษตรกรทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยสิ่งที่มันได้คือมันปลดล็อก รู้ไหมครับมันปลดล็อกคืออะไรเหมือนกับขวดนะเหมือนกับขวดน้ำขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเป็นคอขวดอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันดันมามีจุกปิดอยู่ตรงเนี้ยคอขวดคือมันไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้เราตัดทิ้งเลยครับไม่ต้องเอาทั้งคอขวดทั้งอะไรสักอย่างตอนนี้คือมันต้องเป็นเงินละที่ปลูกมา 15-20 ปีถามว่า เขาทดลองหรือยัง ผมบอกเลยนะครับ สวนที่ใหญ่ในประเทศลาวเนี่ยสวนใหญ่เนี่ยปลูกเป็นล้านต้นแล้วรู้ไหมว่า เขาลองมาทุกวิธีละลองมาทุกประเทศน้ำยาจากมาเลเซียลองมาหมดแล้วตาย ปรากฏว่าเอาน้ำยาเข้าไปปุ๊บตาย แล้วเสียของไปหมดเลย คุณรู้ไหมว่าความเสียหายเนี่ยลงเป็นหมื่นต้นตายหมดทั้งหมื่นต้นแต่ยังเหลืออีกล้านกว่าต้น
ในจีนปลูกกันเยอะไหมคะ
ในจีนใช่ไหม ในจีนก็ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้ผมตอบแทนเลยเพราะว่าผมศึกษามานะครับเรื่องนี้ศึกษามาเยอะเลยในจีนก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าตัวนี้นะถ้าอากาศติดลบต่ำกว่า0 องศามันปลูกไม่ได้มันก็คือไม้เมืองร้อนพูดง่ายๆไม้เมืองร้อนที่ปลูกได้ก็คือจีนทางตอนใต้ มีเวียดนามมีไทยมีลาวมีพม่าที่ปลูกได้ตอนนี้พม่าก็สนใจเยอะนะน้ำยาเราจะออกพม่าด้วยเหมือนกัน ที่อาจารย์มาเห็นแบบนี้อาจารย์มีความคิดเห็นว่าไงครับต้นหนึ่งได้ขนาดนี้
คือมัน ถ้าพี่น้องเกษตรกรเห็นกับตาเขาหรือว่าเห็นภาพที่เรามาศึกษาข้อมูลคือเราจะเป็นตัวแทนต่างหน้ามาศึกษาดูแล้วก็เอาความเชื่อมั่นแล้วก็ไปการันตีกับทีมว่า น้ำยาหงมู่เนี่ยน้ำยาที่ใส่ลงไปนะคะมันสามารถตอบโจทย์ได้อย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วเรามาเห็นแล้วปุ๊บเราก็มองว่านี่คือโอกาส ของพี่น้องที่รออยู่ไม่รู้จะทำอย่างไรใช่ไหมคะ มันเป็นโอกาสเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่พี่น้องเรานะคะโดยเฉพาะตัวแทนเราทั้งไทยและลาวเนี่ย มาเห็นข้อมูลแบบนี้ปั๊บเนี่ยส่งต่อเลย มั่นใจไหมคะแบบนี้ เนาะ มันเป็นเงินให้กับพี่น้องเราทุกๆคนนะคะอันเราคือตัวแทนทั้งสองประเทศแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาว วันนี้เราจะไปด้วยกันค่ะขอบคุณเหล่าซื้อค่ะ
อย่างนี้ครับผมอยากให้เราซื้อมีตัวอย่างไหม
คือ有一点东西去酒后吗？
点火啊。
อยากดมกลิ่นดู เอาจากตรงนี้เลยเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่แก่นนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับพี่น้องครับโหเอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเลย
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ใช่ของจริงนะอย่างนี้ครับคือที่เห็นเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้ส่วนสีขาวเข้าออกเรียบร้อยนะครับส่วนที่สีขาวที่เราเห็นเมื่อเช้าส่วนสีขาวเอาออกเรียบร้อยส่วนนี้คือส่วนของแก่นไม้จริงๆนะครับ เอาจุดกันให้ดูสดๆเห็นนี่นะครับมันจะเป็นน้ำมันนะท่านผู้ชมเป็นน้ำมันแตกและกลิ่น โอ้โหหอมมาก
โอ้ขอหอมหน่อยโอ้ย
หอมจริงครับหอมจริงหอมจริง สังเกตดูนะครับตัวนี้เห็นไหมน้ำมันแตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับมันเป็นน้ำมันนะมันเป็นน้ำมันมันไม่ใช่ไม้นะ น้ำมัน
จะมีน้ำมันออกมา
น้ำมันหอมระเหยเลย ใช่ นี่เอามาจากต้นนี้นะ
ไฟไหม้เกิดจากน้ำมัน เกิดจากน้ำมัน
โอ้เราซื้อ เอาจากต้นนี้เลยนะลงทุนเอาจากต้นนี้เลย
เวลาซื้อขายขายเป็นต้นใช่ไหมคะ
ถามจากปากเราเลยไหม
多少钱？
ราคาประมาณเท่าไหร่
价值就是说价值多少钱？这一支卖给台湾人4万美金
4万美金
台湾人来
ไต้หวัน
台湾
ไต้หวัน
卖给台湾
เอา4万
4万美
4万美金 เพิ่นว่าอยู่ประมาณอยู่4 4万
4万美金
400,000 400,000 400,000
400,000
ไต้หวัน
400,000 ดอลลาร์ไต้หวัน บอกแล้วประมาณ600,000 บาท ประมาณนี้เพราะ คือ
400,000 หยวน
บาทนะ
เซาะเจียงแถวใช่ไหม ทั้งหมดนี่เลย
ทั้งหมดเนี่ย
เป็น6 เมตรต้น
6 เมตร
สรุปแล้วถ้าต้นหนึ่งเนี่ย600,000 บาทนะ100,000ขายไหมครับ
ขาย
ก่อนอื่นต้องเอาน้ำยาไปใส่ก่อนนะ แล้วลองคิดดูว่าถ้าสวนหนึ่ง สวนหนึ่งที่มีเป็นล้านต้นน่ะมูลค่าเท่าไหร่
ต้นละแสนก็เหลือแล้ว
อย่างนี้นะครับที่ผมอธิบายที่ผมพูดนะไอ้ตัวนั้นมันอาจจะเป็นราคาขายปลีกนะครับแต่ถ้าราคาขายส่งมันถูกกว่านี้สัก10 เท่าเราก็ขายนะครับแต่ต้องซื้อหมดนะ ซื้อหมดทั้งสวนนี่โอเคราคาจาก100,000เนี่ย ต้นละหมื่นเราก็ขายนะครับที่จริงแล้วต้นละหมื่นเนี่ยยังดีกว่าตันละ600 บาท ต้นหนึ่งถึงตันไหมครับต้นหนึ่งไม่ถึงตันยังไงก็ไม่ถึงตันบอกเลยว่าต้นหนึ่งมูลค่าประมาณ200 บาทไม่เกินนี้200 บาทกับ10,000ราคาคุณคนละอย่าง เพียงแค่วิธีเดียวที่เราทำได้ก็คือเราใช้เนี่ย เราใช้สารกระตุ้นของเราเนี่ยสารกระตุ้นเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ2 ปีผ่านไปมูลค่าเพิ่มสูงมาก ท่านประธานนะครับเดี๋ยวนี้ท่านประธานTDK ลาวนะครับ TDK ลาวท่านมีความคิดเห็นยังไงครับ ที่มาเห็นของจริงแบบนี้คนลาวยังไม่เคยเห็นของนี่ในประเทศลาวนะ
ก็ ดีใจเนาะที่ได้มาเห็นตัวจริงเนาะเกิดมาอายุ50 ปียังบ่เคยเห็นต้นไม้กฤษณาที่สามารถเป็น รูปร่างมาลักษณะนี้และเป็นเงินเนาะถึงต้นละ 600,000 บาทฉะนั้นประชาชนเฮาบ่ควรพลาดเนาะบ่ว่าพี่น้องลาวพี่น้องไทยเนาะถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วนำสินค้านำผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะจากหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็ทีเนเคทั้งไทยทั้งลาวเนาะร่วมมือกันเอาไปนำใช้เพื่อเกิดประโยชน์ให้พวกเขาได้มีเงินจากการขายต้นไม้ กฤษณาเนาะเพราะฉะนั้นพวกเขาอย่าไปลาวประเทศไทยเขาปลูกหลายแต่บ่มีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นเขามีโอกาสดีๆต้องให้ประชาชนได้นำใช้สินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานที่แน่นอนเนาะก็ขอบใจเนาะที่ได้มีโอกาสได้มาจับตัวจริงสัมผัสตัวจริงเนาะขอบใจ
ก็อย่าใช้โอกาสเปลืองนะครับท่านผู้ชมครับอย่าใช้โอกาสเปลืองเรามีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับรู้ไหมว่าช้าไปอาทิตย์หนึ่งก็เสียเวลาไปเยอะนะครับ เดือนหนึ่งก็เสียเวลาไปหลายล้านบาทนะ ถ้าสวนคุณมีนะครับสวนคุณมีเรียบร้อยน้ำยาตัวนี้เอาไปลงนะครับรับรองว่ามันได้ผลแบบนี้แน่นอนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับทั้งหงมู่ทั้ง TDK ได้แน่นอน 100% คุณคำภู
ครับ
ท่านคำภูนะครับท่านคำภูนี่ก็คือประธานนะครับประธานหงมู่ลาวอินเตอร์เนชั่นแนลอยากให้ฝากถึง เกษตรกรชาวลาวครับ
เจ้าฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งชาวลาวชาวไทยเนาะ เพื่อเห็นสินค้าตัวนี้แล้ว เพราะว่าเราเห็นสัมผัสตัวจริงแล้วเนาะอันนี้บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มไผ แล้วฝากถึงผู้ที่ยังปลูกอยู่เนาะบ่ทันได้ ใส่น้ำยาก็คือบ่มีความหมายหยังก็คือกระแปแค่ต้นไม้ธรรมดา ดังนั้นแล้วบริษัทหงมู่ลาวหงมู่ไทย และทั้งเครือข่ายของเราคือบริษัท TDK เนาะ แล้วก็มาร่วมกันเพื่อขยายให้พ่อแม่พี่น้องทั้งสองประเทศ ให้มีสารกระตุ้นและก็สร้างเป็นเงินมาให้ทั้งสองประเทศเจ้าถ้าหากว่าท่านใดสนใจเนาะอยู่ทางฝั่งลาวก็สามารถติดต่อได้มาทางบริษัท TDK ลาวเนาะตัวนี้เนาะแล้วฝากเบอร์โทรพร้อมเนาะไอ้
TK ลาว เจ้าเจ้าเบอร์โทรเป็น 02055396419น้อง
เจ้า เจ้า
ย้ำเนาะ 02055396419
เจ้า
บริษัท TK ลาวเนาะ
เจ้า ให้ฝากทางเพิ่นแหน่
อาจารย์
ทางประเทศไทย
ก็สำหรับประเทศไทยเนาะ ก็ตอนนี้ทองดีตัดสินใจลุยแล้วก็นำเข้ามาเผื่อว่าพี่น้องคนที่รอโอกาสอยู่นะคะได้มีโอกาสได้ใช้น้ำยาทองดีหรือหงมู่ก็เป็นน้ำยาอันเดียวกันวันนี้เป็น business partner กันแล้วเนี่ยเราลุยไปด้วยกันนะคะเราอยากจะเห็นพี่น้องเรานี่ลืมตาอ้าปากได้จริงราคาหลักร้อยเพื่อที่จะแลกหลักหมื่นและหลักแสนมันสุดยอดมากค่ะเนาะฝากเบอร์โทรค่ะ
เจ้า เจ้า
064-956-5163 นะคะประธานอมรศรีวรสารค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากนะครับถึงกลุ่มเกษตรกร ถ้ากลุ่มเกษตรกรใดรวมกลุ่มกันมานะครับ10ท่านขึ้นไปนะครับ10ท่านขึ้นไปแล้วต้องมีทั้งรูปภาพมีทั้ง รายงานด้วยนะว่าท่านอยากที่จะทดสอบท่านอยากที่จะท้าพิสูจน์ท่านกล้าท้าพิสูจน์กับเราไหมนะครับน้ำยาเราแบ่งให้นะครับให้ท่านไปทดสอบในสวนของท่านถ้าท่านได้รับน้ำยาไปแล้วท่านไปเจาะทำตามกระบวนการวิธีของเราแล้ว1เดือนผ่านไปนะครับ20วันหรือ1เดือนผ่านไปเนี่ยท่านต้องแซะไม้นะครับแซะผิวแล้วส่งรูปส่งเขาเรียกว่ารีวิวนะครับรีวิวมาให้เราดูเลยเราท้าพิสูจน์ขนาดนี้ถ้าไม่เข้าแก่นจริงนะครับ เราไม่กล้าท้าอันนี้คือท้าพิสูจน์นะครับกลุ่มเกษตรกรท่านใดจังหวัดใดก็แล้วแต่ท่านอยู่ภาคใต้ภาคเหนืออีสานกลางใต้แม้แต่ในสปป.ลาว เราท้าพิสูจน์นะครับอันนี้คือ จากใจของหงมู่เลยนะครับจากใจของ TDK เลยนะครับถ้าไม่แน่จริงเราไม่กล้าท้านะครับแล้วเราให้ท่านฟรีนะครับฟรีให้ไปทดสอบเลยนะท้าพิสูจน์แบบนี้เลยดีไหมครับ ถ้าท่านใดนะครับเปิดใจนิดนึงนะครับเปิดใจท่านไม่ได้เสียเงินสักบาทนะท่านเอาข้อมูลสวนของท่านแปลงที่ท่านมีกลุ่มเกษตรกรที่ท่านมี10สวนขึ้นไป10ท่านขึ้นไปรวมกันมาเลยถ้าท่านอยากพิสูจน์ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ต้องใช้นะครับแต่ถ้าดีจริงติดต่อมา โอเคครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับทุกวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้าขอบใจขอบใจเจ้าขอบใจ